วิดีโอ
เออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ถึงจะจับใจ
ที่จะอันนี้สวยวะ
สุดยอดแล้ว ประทานโทษนะไม่หล่อแต่อร่อย
บอยสเก๊าท์เปลี่ยนไป
พอแล้วเน้น
เริ่ม makeup กัน
อันนี้มึงเลยขอบแล้วนะ
เริ่มแต่งหน้ากันเองละ
อันนี้
เอ๊ะนี่คุณไปทำปากที่เดียวกับณเดชน์มาป่ะฮะเนี่ย อ๋อณเดชน์เขาทำให้หน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวกูจริงๆกูว่าน่าทำเป็นตรงกลางนิดเดียว
ก็ใช่
เออเด็
เออว่ะเอากระดาษ
นั่นมันตรงกลางมันต้องเป็นแบบเกอิชาใช่ไหม
เออ
เอาออกดิมันต้องใช้นี่มั้ง ลิปแดง
กระดาษทิชชู่
เห็นไหมเห็นไหมเชื่อยัง เชื่อยัง เชื่อกันหรือยัง
แดงไปเปล่าไอ้เหี้ย
เชื่อกันหรือยัง บอกแล้วเชื่อกันหรือยัง ไม่มีใครเชื่อไปกันล่ะ ทีนี้เชื่อแล้วใช่ไหม
เชื่อว่าอะไรเชื่อว่าอะไร
จะให้ย้ำอีกเหรอ
จูบแล้วจูบ
ฮะ
จูบจูบ
จะให้ย้ำอีกเหรอ
จูบจูบ
เออไม่เป็นไร
เอ้ยเอา ทำไป
เลอะอ่ะ
เฮ้ยทำสีแดงนี้เนี่ยเดี๋ยวกูทำสีขาวตรงกลาง ได้ปะวะ
มันจะมีสีขาวให้ทำเหรอ
ทำเป็นขาวเป็นแหว่งแต่เป็นแหว่งขาวไง
เลอะด้วยเนี่ย
ก็เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่
อยากกินข้าวอ่ะ
เอาใน
กลับบ้านไปก็แบตหมดทุกทีนะฮะ
ไม่หมดวันนี้เราเตรียมพร้อม
นี่
เมม4 กิก
โอ้โห
รัวชัตเตอร์กันไปเลยดีกว่า
ว่าน้ำมากมายร้อยพัน ถ้าอย่างนั้นกูไม่ทำหน้าขาวๆแปะแป้งขาวๆไปเลยวะ ได้ป่ะ ขาว
ก็แล้วแต่
ขาวแง่ๆแบบขาวทั้งหน้า
เขาแง่แง่ เป็นยังไงเขาแง่แง่
อ๋อแบบให้มันขาวไปเลยไงเห็นแต่ปาก
คือสมัยก่อนเขาเรียกวอก วอก
สมัยนี้
เออก็ดีนะ
แง่ ใช่ไหม
อยากทำปะล่ะ
อย่าเสนอสิ
โอ้โหโอ้โห
นี่ไงแป้ง
โอ้โหรอซ้ำกูเพียบเลย รอซ้ำเติมกูเพียบเลยอะ
หรือว่าเป็นสามขีดหรือว่าขาวแล้วกันเนาะ
ยังไงก็ได้ครับ
แล้วลองดูดินี่ไงแป้ง
ฮาตั้งแต่ยังไม่เข้าเลย
ทำอะไรก็ได้ เพื่อเพื่อนฝูงได้ฮากูยอมทุกอย่าง
แหมถ้าไม่ชอบก็ไม่ยอมทำหรอกใช่ปะ
ชอบไงพอชอบอะแหละ
เป็นอันหนึ่งที่ต้องตรงกลาง
หาห้องไม่เจอเลยไปอยู่ไหนเอ๊ะ
แล้วเดินมาสะดุด
ไอ้ตา
ฮะ
ก็จะเดินมาเอ๊ะ
แล้วสะดุดดิ
ใครมานอนอยู่แถวนี้เนี่ย
มึงสะดุดด้วยดิมึงเดินมาแล้วสะดุดด้วยเออ
เฮ้ยใครมานอนอยู่แถวนี้กูก็จะเขี่ยมันก็เป็นเสียงเอฟเฟกต์
เดินได้
ป้ายบอยสเก๊าท์นี่เปลี่ยนใหม่อีกแล้วอะ
ทำอะไรนะครับ
เอ้ยอย่าเพิ่งดิ
ได้จ้ะ
กูก็บอกเอ๊ะ สงสัยตายยังไม่รู้กูก็จะกระทืบ แล้วกล้องมันจะสั่นกูจะไปใส่เอฟเฟกต์ไงนึกออกว่า
แล้วกูต้องดิ้นไอ้นั่นด้วยไหมไม่ต้องใช่ไหม
อะไรนะ
กูนิ่งๆเลยอ่ะ
ต้องดิ้นด้วย
ก็ตามตีนไง
เออต้องดิ้นด้วย
นี่ยกนี่ขึ้นมาตามตีนไง
อันนี้กูเข้าก่อนมึงจะเข้าพร้อมกูเข้าพร้อมกันเนาะ
มึงเข้าก่อนแล้วแหละ
เราจะเล่นอะไรเราจะเล่นอะไรต่อ
กูเข้าที่หลังแล้วกูจะมาถามมันว่าทำอะไรฮะมึงก็ planking
planking ไงโอ้โหเขากำลังฮิต
เออก็ถามอะไร
planking เขานอนคว่ำฮะ
อ้าวเหรอ
คุณไปทืบต้องถามก่อนดิ
แล้วคุณมาทืบเขาทำไมเนี่ย
ไม่รู้เห็นเขานอนอยู่
ไม่มันก็บอกไม่รู้ตายเปล่าดูเนี่ยเหมือนโดนไฟช็อต
นอน ก็ไม่รู้ตายเปล่าหัวฟูขนาดนี้
สงสัยโดนไฟช็อต
ทำหน้าเหี่ยวอยู่
ไอ้สัตว์สงสัยโดนไฟช็อตเนี่ยหัวฟู
สงสัยโดนไฟช็อตอยู่เนี่ยครับ
เออ
เออลองเช็คเขาดิ
พี่
ที่ไหนว่าอร่อย
เดี๋ยวคุณเช็คหน่อยเมื่อกี้ผมเช็คไปรอบแล้ว
ครับ
สรรหาของ
มึงกระทืบอีกที
ไอ้สัตว์
เช็คแค่เขี่ยพอ
ฮะ
เขี่ย
มึงก็เคลียร์ตรงนี้เลย
เขี่ยเหรอ
เออ
เคลียร์ตรงนี้เลย
ไม้อะพี่ไม้
นี่นี่
เดี๋ยว
เขี่ยไม้เขี่ย
ผมต้องเช็คที่จุดตายเขา
ครับตรงไหนครับ
ว่ามันตายหรือเปล่า
โอ้
เฮ้ยไม่ต้องซูมก็ได้
เออ
ไม่ต้องซูมก็ได้นะเนี่ย
เออพอมึงเคลียร์เสร็จปุ๊บกูก็อุ้ยเลย
โทษฮะทำอะไรอยู่ครับ
เอ้าท่ากำลังฮิตเลย planking ไง
เฮ้ย planking มันแปลว่านอนคว่ำ
อ๋อเหรอเฮ้ยผมทำไม่ได้ผมติด เฮ้ยผมทำไม่ได้ผมติด
ลุกขึ้นมาก่อนครับ
อ่ะอ่ะงั้นทำ
แล้วก็คุยแล้วกัน
แล้วไงอ่ะ
เนี่ยแหละถูกต้องเลย
คือยก
แต่ถ้าจะให้เดี๋ยวเราก็ต้องพูดเข้าไป
เห็นคนนอนคว่ำแล้วอยากเข้าไปเตะ field goal พร้อม
เฮ้ย
มี
มึงจะรีบไปไหนวะเฮ้ยก๊อฟ
เพลงอยู่ใช่ไหมมีปะ
เจ้าเพลงอะไรพี่เอา
ก็ซีซั่นเลิฟแหละ
เชิญเริ่มนะ
เดี๋ยวนะ ไอ้ planking นี่แปลตรงตัวว่า นอนคว่ำเลยใช่ไหม
ไวเลสติดยังฮะติดแล้ว ติดยังไวเลส
P L
ติดแล้ว
โอเค
A A
หน่อยไหม
P L A K I N.